Hey, what's up guys? So today I'm gonna get a new tattoos. So I'll see you there at the tattoo shop. เอาละครับผมตอนนี้เราก็อยู่ร้านสักนะครับผมวันนี้เนี่ยผมจะมาสักจะมีตรงคอตรงนี้นะครับ แล้วก็มีตรงแขนนิดนึงแบบว่าเติมเติมช่องว่างนะครับผมตอนนี้อยู่ร้านสักตรงวัดใหม่เสนาเอ่อตรงเรียกว่าอะไรวะลาดพร้าววังหินนะครับผมเดี๋ยวมาดูว่าวันนี้ผมจะสักอะไรบ้างนะครับผม นี่นะครับผมตรงคอนะครับ ถ้าใส่เสื้อกล้ามก็จะเป็นอย่างนี้เอ้ยอย่างเฟี้ยว แต่จะทนไหวหรือเปล่านั้น เดี๋ยวมาดูกันนะครับ นี่นะครับผมมีตรงคอใช่ไหมแล้วก็มีตรงนี้ตรงแขน นี่ ก็คือเป็น Golden Snitch ลูก Golden Snitch ใน Harry Potter นะครับใน Quidditch ที่เขาแข่งกันสีทองทองนะ เดี๋ยวมารอดูกันว่าจะเป็นยังไง
ตรงเนี้ยมันโล่งไง
เออไมเคิลบีจอร์แดนตอนแรกโบนึกว่าแม่งเป็นลูกเป็นอะไรกันหรือเปล่าไม่ใช่นะ
อืมเท่แม่งเท่ด้วยแม่ง โคตรชอบ feel ฝรั่งแบบ
เสร็จแล้วลายแรกนะครับผม นี่เป็นไง Golden Snitch มีเลือดออกแซมๆ เพราะว่ามัน มันแบบว่ามาโดนตรงข้อพับนิดหน่อยนะครับผม สวยงามไหม คอมเมนต์ที นี่ก็เป็นโลโก้ English Please นะครับผม ตรงนี้เป็นที่ว่างเดี๋ยวค่อยมาเติมนะ ว่าจะรูปอะไรแต่มันเจ็บมากนะครับผม ต่อไปก็เป็นตรงคอ โอ้ยม่วงหมดเลย ตรงนี้มาดูกันว่าจะรอดไหม แต่ว่าตรงแขนเนี่ยเสร็จเรียบร้อยนะครับ โอเคครับผมก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมลายแรกนะครับเป็น Golden Snitch นะครับผมเป็น Harry Potter อ่าผมอะชอบ Harry Potter มากแล้วก็ ที่มันว่างไง เอานี้มาใส่พอดีเป๊ะอ่ามีลามมาตรงนี้นิดนึงเว้นช่องไว้นิดนึงนะครับผมก็เสร็จแล้วหนึ่งลาย แล้วก็ลายที่สองนะครับเป็นนี่เลย ไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรแบบรวงข้าวอ่ะเป็นเป็นเป็นแบบ ใบไม้แบบมันเข้ากับคอดีเออเหมือนเราใส่สร้อยอะไรนี้นะครับผมก็ทุกอย่างก็เสร็จโดยช่างกายนะครับผมสำหรับใครนะครับผมที่อยากจะมาสักตามผมร้านเดียวกันกับผมนะครับก็มาได้ชื่อร้านว่า Dot Ink Tattoo อยู่ตรงข้ามวัดใหม่เสนานะครับผมในลาดพร้าววังหิน search ก็เจอเลยนะครับผมมีเพจด้วยเดี๋ยวผมจะแท็กเพจไปก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับผมแค่มาสักแล้วก็ถ่ายให้ดูนะครับเป็น vlog แล้วกันนะครับผมถ้าใครอยากมาสักร้านเดียวผมก็ inbox ไปได้เลยนะครับ Dot Ink แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ